สวัสดีครับผมพ่อเสริฐคร
สวัสดีค่
ครับผมสวัสดีค
ับ
ะพ่อเสริฐ
รับสวัสดีครับอ่าทุกช่องนะครับเนาะแล้วก็ เอฟ ซี ทั่วประเทศที่ติดตามแนวทางของพ่อเสริฐอยู่
ตกใจป่ะพ่อมื้อนี้
กาตกใจอยู่ <laughs> ตกตกตกใจอยู่
มากันหลายมื้อนี้มาหมดทีมเลยครับ
เออ เออ บ่แพ้ดีแล้วกอดข้อกันไว้ดีที่สุด
ต่อข้อกันไปดีที่สุด
อืมแม่นแนวทางพ่อเสริฐเป็นซั่นล่ะ เอฟซีพ่อเสริฐด้วยกันให้กอดข้อกันไว้
ครับ เออ
ให้นักแน่น
บ่มาบ่ได้ตัวพ่อ
อืม
งวดว่างหันให้ล่างหนึ่งเจ็ด
แม่นครับ
ออกเจ็ดหนึ่ง
แม่นพ่อเสริฐก็บอกว่าล่างล่างแต่จะมานะ
ครับ
คือมีเจ็ดเจ็ดมาล่าง
นี่เดี๋ยวเดี๋ยวสิว่าโมมี่ครับพอเสือถือโชว์ให้จักหน่อยนะครับ
อ่า
นะครับอย่างนั้นนะยื่นออกมาเดี๋ยวสีความเดียวเดี๋ยวผมซูมเข้าไป
ครับ
มาปรับเด้อ
นี่ครับ ล่างหนึ่งเจ็ดครับเป็นตัวเน้นให้เลย มีสามตัวล่างพอเสือให้หนึ่งเจ็ดสี่เจ็ดเก้าสองแต่ว่าออกตัวกลับเนาะพ่อเนาะ
แม่นครับ
ก็ถือคือเก้าเพราะว่าเฮาจังไดเฮาก็ต้อง มันก็ต้องกลับดิบ่กลับตับแตกดิครับ
ครับ ครับ
ให้บนเป็นบนให้ล่างเป็นล่างนี่ถือว่าสุดยอดแล้ว
ครับผม
นะครับ นี่คืองวดวันที่สิบสี่เอ้ย <laughs> งวดวันที่สิบหกเอ่อ
สอง สอง
งวดวันที่สอง
โอ้อันนี้ที่หกเมษาเนาะ
นี่นี่นี่ครับเนี่ย
เออวันที่วันที่ผ่านมาครับเออสิบหกสิบหกเมษาครับ
งวดที่ผ่านมาที่เข้าหนึ่งเจ็ดหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งครับ
อ๋ออ๋อ
ให้ล่างหนึ่งเจ็ดนี่ครับออกเจ็ดหนึ่งครับผม
ครับผม
นี่คือ ดี เอ็น เอ
ดี เอ็น เอ เอาบาทนี้
ครับผม
โอเคครับผมหมดเสยครับ
เอางวดต่อไป
มานี่มามาเบิ่งงวดต่อไปที่บาทนี้ เป็นยังไงพ่อลองว่าเบิ่งดู
งวดต่อไปนี่สำหรับแนวทางพ่อเสริฐนี่ก็มีความมั่นใจอยู่มีความมั่นใจแต่ว่าณทั้งนี้ท้ายก็คือล่อโค้งมาถ่ายเมื่อวันที่หนึ่ง
ครับ
วันที่หนึ่งพ่อเสริฐที่ปล่อยเป็นช็อตเด็ดก็คือถ้าบ่มีแนวต้มตัวครึ่งวันเมื่อกี้นี่ก็น่าจะเต็มๆล่ะ
งวดวังหัน ปูสนามกอล์ฟ
แม่นครับ
มาบอกสามตัว
แม่น
โอ้ยมีจักตัวบ่พ่อ
บ่มีจักตัวเลย
บ่มีจักตัว
<laughs> บ่มีจักตัวเลย
ถือถือปูหลอกปูสนามกอล์ฟหลอก
เออถ้าก็ถ้าเราก็ได้เขาได้สิบเจ็ดเต็มๆนึงเมื่อกี้เนี่ย
แม่นครับ
อืมแต่เอางวดงวดต่อไปวันที่สองพฤษภาคมก็อ่าพ่อเสริฐก็ให้อ่าวิ่งเด่นเก้ารองห้ากันศูนย์แต่ระวังเลขสามตัวมันจะกอดข้อกันมาเพราะเลขพ่อเสริฐเคย้เป็นเป็นทางตลอด
โอ โอ้ยเลข
มันน่าจะกอดข้อกันมา
เลขสามตัวนี่มีแต่ตัวงามๆเนาะ
ถ้าหากจะเอฟที่จะวิ่งรูดกับพ่อเสริฐให้วิ่งรูดไปที่เก้ากับสามสำหรับงวดวันที่สองพฤษภาวิ่งรูดสามกับเก้า
ครับ
แต่บางที่สามกับเก้านี่ก็อาจจะกอดข้อกันมาอีกเปลี่ยนไปได้คือกันเพราะว่าเลขแนวทางของพ่อเสริฐนี่เด่นบนสำหรับเด่นบนพ่อเสริฐให้หากับเก้างวดนี้
บนนี่หากับเก้าเลย
แมนครับ
หากับเก้านี่พ่อเสริฐเจาะตัวเดียวนี่ตัวใดเลยครับ
แต่จอตัวเดียวพ่อเสริฐให้เก้า
เก้าเลย
แมนสำหรับล่างพ่อเสริฐก็ให้สามกับหกแต่จอตัวเดียวพ่อเสริฐก็จอสาม
บนห้ากับเก้านี่ถ้าตัวเดียวคือเก้า
แม่นครับ
ล่างสามกับหกถ้าตัวเดียวคือสาม
แม่นครับ
แต่ว่าระวังกอดข้อกันมาสาม
กอดข้อกันไม่มีโอกาสกอดข้อกันมาเลขนะก็เพราะพ่อเสือจับกอดข้อกันทั้งสองทั้งสองชุดเราก็ได้เลขนี่
ครับ อื
บ่แน่นอนนี่นี่
ม
พอเลขออกมาแนวทางแบบนี้เป็นไปได้ที่สูงสุด
ครับ
อ่าชุดชุดสองตัวพ่อเสือก็จับให้สิบสองหางแต่พ่อเสือก็มีตำหนิให้อยู่ห้าหาง
มีตำหนิ
ครับผม
<laughs> มีแต้มมีแต้มเน้นให้แต้มแต้มสีไว้
เออเออ
<coughs> มีตำหนิดิ <laughs>
มีตำหนิอยู่ ห้าหางให้ไปให้ไปพิจารณาเบิ่ง
ครับ
แต่ว่ารู้สึกว่าไอ้เลข กระแสพ่อเสือบ่แห้งดอกงวดนี่ บ่แห้งเพราะว่ากระแสพ่อเสือมันไปแนวทางต่างประเทศหมด <laughs> อ่าถ้ารับชุดสามตัวก็ศูนย์หนึ่งเก้า แปดสามหก เก้าห้าศูนย์ สามห้าเก้าพอเสือฟันธงไปที่สามห้าเก้าครับศูนย์หนึ่งเก้า สำหรับงวดนี้
สำหรับชุดสามตัว
แมนครับชุดสามตัว
เอ๊ะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมสังเกตเบิ่งจักหน่อย เก้านี่รู้สึกว่าพ่อเสริฐจะเอาไว้ท้ายตัวนี้ครับ
แมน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 เพราะว่ารักหน่วยรักหน่วยพอเสือทีมให้เก้าตัวเดียวเรื่องงวดนี้
อ๋อ
รักหน่วย
เอ้าแบบนี้แสดงว่าพ่อเสริฐฟันเก้าหลักหน่วยบน
แมนครับ
ถูกต้องป่ะครับ
แมนแมนแมนรักหน่วยพอเสือฟันไปเลยบนถ้ามันจะเพี้ยนนี่ก็คือแปดที่มาแทนทันทีเลยถ้าบ่มาเก้าแปดมาทันทีเลย
ถ้าสมมติว่ามันเพี้ยนแม่นบ่ครับ
แมนครับ แต่พอเสือกันไว้อยู่แปดอ่ะก็มีอยู่สองแปดกับสามแปดอยู่
ถ้าสมมติว่ามันพลิกจากเก้าแม่นบ่ครับ
แมนแมนแมน
แต่ว่าถ้าเก้ามานี่เต็มเต็มเลยที่ เขียนไว้ โอ้จากหางนั่นติดเก้าหนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดบุ้ย
เพราะเพราะมั่นใจว่าเลขเก้าที่อยู่หลักหน่วยงวดนี้
เบิ่งจากแนวทางนี่มันใจเก้าหลักหน่วยแห้งคัก
แมนครับ
อาจสิพูดถึงว่ารูดเก้าหลักหน่วยได้เลยก็ว่าได้
แมนแมนครับแมนแมนแมนแต่พูดวิ่งรูดก็คือเก้าหลักหน่วยก็บ่ต้องวิ่งรูดนะก็ได้เอาแค่เก้ายืนเก้าหลักหน่วยก็ได้
ครับ
ศูนย์เก้าฮอดเก้าเก้าก็ได้แต่เก้าเก้าเนี่ยมันบ่ออกอีกหรอก
บัดนี้พ่อ ศูนย์เก้าก็มีหนึ่งเก้าก็มีสองเก้าสามเก้าสี่เก้าห้าเก้า หกเก้ากับเจ็ดเก้าบ่มี
บ่มี
มันสิบ่ออกมาพอหรอบ่สบอกเจ็ดเก้า
ไม่ย่ามันไปออกมันมันออกซุ้มเฮา ออกซุ้มเฮาเฮ็ดไว้นี่แม่
เก้างามนี่มัน
ฮะ
ออกสิบเก้า สองเก้านี่แม่มันจะค่อยงาม
บอกครับ อืม
นะถ้าถ้ามันจะไปสูงกว่านั้นมันจะเป็นอ่า พอเกิดได้ร่วงไว้บ่เนาะตัว นี่ดิ
แปดเก้า
แม่น
โอ้มันจะโดดโดดข้ามหกกับเจ็ดไป
แม่นถ้าถ้าจะถ้าจะโดดข้ามก็คือตัวนี้แล้วนี่เลยเนี่ย
มาแปดทันทีเลย
แม่นแปดเก้าเลยล่ะมันมันมันสิบ่อยู่ดอกตัวตัวนั้น
ตัวหกเก้ากับเจ็ดเก้านี่บ่อยู่
แม่น เพราะว่าพอเสือกวิเคราะห์ไปแล้วว่าเลข มาเลขเจ็ดมันสิไปเที่ยวแล้วนะมันบ่อยู่นะ
เลขเจ็ดจะไปเที่ยวแล้ว
มันไปเที่ยวแล้วนะแต่ว่าเก้ามันยังอยู่อยู่
ครับ
ระหว่างศูนย์กับเก้าเดียวเนี่ยเลขยังอยู่เดียวเนี่ย ศูนย์กับเก้าเลขยังอยู่เดียวเนี่ย
ศูนย์ ระวังอ่าศูนย์กับเก้าแม่นบ่ครับ
แม่นแม่น
โอ้
พอพอเสือก็ถึงว่าเอาเอาสามตัวนี้มาทั้งสามตัวแต่ว่าเลขสามตัวนี้มันจะกอดข้อกันมาตัวตัวหนึ่งอยู่แล้วล่ะ
ครับ เลขสามตัวงวดนี้ส่งเป็นตะกอดข้ออีหลีนั่นล่ะ
แต่ท่านนี้ท่านกับให้พ่อเสริฐเบิ่งแนวทางไปฮอดมือวันที่หนึ่งซะก่อนพ่อเสริฐที่ฟันท่งไปให้บ่บ่ต้องเข้ามาก็ได้เดี๋ยวโทรมาผู้ใดผู้หนึ่งก็ได้เดี๋ยวพ่อเสริฐที่ฟันไปให้
ครับ เป็น
เอาสามตัวจักสองหางแล้วก็เอาสองตัวจักสามหางพ่ออย่าเอาหลายแต่ว่านี่เอาไป
ครับ
เอฟ ซี เป็นเบิ่งเป็นแนวทางซะก่อนว่ามันมันสมควรที่มาบ่เลข
ครับผม
แต่พ่อเสริฐคิดว่านี่ตัวสองเก้านี่จะได้ก็สิเห็นอยู่ดอก
ครับ เลขสิบสองหางเนี่ยพ่อเสริฐบ่ได้แยกให้เป็นบนเป็นล่าง
แม่นครับแม่นบ่แยกข้างบน
ครับแต่ว่าพ่อเสริฐว่าหากับเก้าอยู่บน
เพราะที่พ่อเสริฐแยกให้ก็คือนี่เด้
ครับสามกับหกสิบสีมาทางล่าง
แม่น
เพราะฉะนั้น
แม่นแม่น
หลักสามตั้งแต่สามห้าสามสามศูนย์
สามศูนย์
สามศูนย์สามหก
แล้วก็แล้วก็
อ่า
แปด
แล้วก็แล้วก็สามแปด
นี่บอกครับ มีโอกาสมาล่าง
แม่มีโอกาสมาล่างพ่อรักสามหายล่างอยู่แล้ว
อืม โอ้ สิบสองหาง อ่าบ่ทันได้แยกให้แต่
บ่ทันแยกให้แต่ว่ามือสุดท้ายคือพ่อเสริฐที่ตัดออกให้ว่า
จังหวัด ครับ
ล่างสองหางบนสองหางหั่นนะมือสุดท้าย ตัดออกไปเลย
อ๋อจะตัดให้เหลือสองหาง
แม่นแม่นยางละสองหางบนสองหางล่างสองหางตัดไปเลย
มันสิทันบ่ล่ะพ่อตัดวันที่สองนี่
เอาวันที่หนึ่งแหม
โอ้ตัดวันที่หนึ่ง
วันที่หนึ่งแหมวันที่หนึ่งตอนอ่า ตอน อ่าบ่ายๆพ่อเสือจะทำงานแต่พ่อเสือก็สิลงเลย
ครับ
ลงเลยเพราะว่าเลิกงานมาแล้วก็สิวิเคราะห์วิเคราะห์แล้วว่ากระแสตัวนี้มันมาแห้งกว่ากัน
ครับพอเสือที่คัดออกมาเลยบนสองหางล่างสองหางบาดนี้
บางที่ประเทศผู้สนามกอล์ฟเพิ่นให้มาอีกเนี่ย
เป็นแต่เสื้ออยู่บ่ล่ะพ่อ <laughs>
<laughs>
เดี๋ยวเด้อ
มันบ่แน่เด้ว่าล่ะบ่เที่เพิ่นให้เฮาอีกเด้
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวปูสนามกอล์ฟมาให้งวดวังหันหนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสามบ่มาจักโต
เออบ่มาจักบ่มาจักโต
เออมาแต่หนึ่ง
แล้วฝันเพิ่นก็ยังมาบอกอีกว่าสามสองหนึ่งอีก
แม่น
จุดธูปได้หนึ่งสองสามมาบอกในฝันยังสามสองหนึ่ง
มาตรงกันครับพวกเลย มาตรงกันครับพวกเลย
อืม
บ่ออกจักโต
<laughs>
มีหนึ่งอยู่
บ่แม่นบ่ทันได้ไอ้ให้
เออบ่ แต่ว่าแต่ว่า
น้ำแดงผลไม้เพิ่นบ่ครับ
บ่ทันให้จักแนวแต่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 เทียนธูปก็บ่ทันให้อยู่
แน่
ไปจุดขอซื่อๆ
<laughs> ให้เพิ่นจักหน่อยนะเปียงครับให้เทื่อเพิ่นให้เพราะว่า
ก็ก็ก็บ่แน่บ่แน่อาจสิเฮ็ดให้เพิ่นอยู่
เพราะว่าเพิ่นมาปรากฏให้เห็นสองรอบแล้ว
แม่นแม่นแม่น
เพิ่นสิอยากให้เลขอยู่ดิผมว่า <laughs>
บ่แม่นบ่แม่นสองรอบเด้มือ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 คืนก่อนๆนี่ก็ ไปเลาะโกดัง เสียงกุกกักกุกกักในโกดัง
เห็นโตเห็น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 โตบ่ครับ
โอ้ย บ่เห็นตัวแต่ว่าแต่ว่าแต่ว่าตัดสินใจ มองหันมองเขาเขาบ่ให้คนเข้าเด้แต่ว่าแต่เฮาหน้าที่เป็นรปภเฮาต้องเข้าแม่นบ่
ครับ แม่นครับ
ก็เลยเปิดประตูเข้าไปเลย
อืม
ไปส่องหาทางในมีแต่รถกอล์ฟบ่มีหยังเด้ล่ะ
แต่ว่ามีเสียงดังกุกกักกุกกักกุกกัก
แต่ได้ยินเสียง ได้ยินเสียงคือจังคนเฮ็ดหยังเนี่ย
อืมแต่ว่ามาเห็นสองรอบแล้วดิที่มาให้เห็น
แต่บ่ แต่ว่าเห็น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 สองรอบ
แต่ว่ารอบที่สามมีแต่เสียงกุกกักกุกกักกุกกัก
แม่นแม่นแม่น
บนเพิ่นสิมาหัดขับรถกอล์ฟบ่ครับ
โว้ย <laughs>
เรื่องเป็น
เพิ่นมาอยู่เป็นหมู่พ่อเสือซั่นน่ะ
บ่
บ่เป็นหยังดอกมันม่วนแฮงตัวอยู่ผู้เดียว
อ้าแต่ ครับจ้ะ อยู่ผู้เดียวพร้อม
ม่วน
อืมโอ้แต่เป็นผมนี่แลนอย่างเดียว <laughs>
เฮาก็เฮ็ดหน้าที่เฮาสมบูรณ์แบบนะ
อ่ะ เอาเอาจังซี่เด้อพ่อเด้อจังใดก็ถ้าเพิ่นมาลักษณะจังซี่แล้วผมว่าเป็นตาได้นำเพิ่นอยู่ดิ
จุดธูปเนาะ
อันเอาหมากไม้กับน้ำไปให้เพิ่นซะก่อนเปียง
เดี๋ยวมื้อใดมื้อหนึ่งสิให้ย้ายไปนำอยู่สิให้เราเฮ็ดอยู่ เพราะว่าพ่อพ่อเสือมันโค่นจิตแข็งกัน
แล้วก็
ว่าเพิ่นเข้าใกล้บ่ได้
โอ้
เพิ่นเข้าใกล้บ่ได้
ครับ
พ่อเสือเป็นคนจิตแข็งคนวันอังคาร
ครับ บ่แน่ดิเพิ่นให้มาสามตัวตรงอันนี้เพิ่นมาเพิ่นมาตั๋วเล่นซื่อๆนี่
จำได้ว่าสันยุช่วงยุป่ายาง
ครับ
กับยายที่ไปจุดธูปคนละดอกได้ตัวเดียวกันบักสามศูนย์เจ็ดงวดนั้น
อื
นั่นแหละ
ม
นั่นแหละงวดนั้นจุดป่ายาง
ปลาอย่าง
ครับ
นี่นี่ก็คือกันเพิ่นอาจจะให้คือกันแต่ว่าเฮา
ครับ
เฮาบ่ทันนั่นซื่อๆเพิ่นบ่ทันลองแก่เฮาซื่อๆเฮาไปอยู่ใหม่
อ่า ลองลองเฮาก่อน
ครับ
<laughs> เอา
เอาซะละตามนี้ล่ะเดี๋ยวมือโค้งท้ายแล้วพอเสือที่พันท่งให้
ก็ชัดเจนนะครับเนาะ ครับผม
อ่าล่างสองหางบนสองหางพ่อ
ค่ะ
อืม
ครับวันที่หนึ่งเนาะพ่อครับ
วันที่หนึ่ง เอาเอาเวลาเลขออกแล้วขนาดมันจะออกมือวันที่หนึ่งนั่นละเลขนะ <laughs>
<laughs> มานี่ก็ เดี๋ยวพ่อเสือก็สิได้ไปเฮ็ดงานเนาะครับเนาะ
ครับผมครับผม
ครับผม รอไอ้ YouTube โดนเติบ
ครับครับแม่นแม่นกำลังตะเก้าก็จะแจ้งตัวไปละเออ
<laughs> เดี๋ยวสิว่าท่านเฮ็ดงาน ครับ
จ้า
อืม
เอา
เราฮ้อน
เอาโอเคครับผมเดี๋ยวยังไงก็รบกวนพ่อเสริฐแค่นี้
ครับผม ครับ
ค่
ครับผมขอบคุณ
ผมครับผมอ่า
ะขอบคุณค่
ครับ
ส่งมันอิดส่วน
ะ